สวัสดีค่ะทุกคน ใครที่กำลังมองหาวิธีสตรีม สอง ช่องทางพร้อมกันนะคะ ทำยังไงไปดูกันเลยค่ะ ให้ทุกคนเปิด OBS ขึ้นมาก่อนนะ อันนี้ เปิดขึ้นมา จากนั้นให้เราไปที่เครื่องหมายบวกตรงนี้แล้วกดเพิ่มซีนนะคะ เราจะไลฟ์ไปที่ TikTok ก็พิมพ์ว่า TikTok TikTok จากนั้นเราก็กดโอเคนะคะ กดโอเคแล้วก็ให้มาดูในส่วนของดูตรงที่คำว่า Start Camera ตรงนี้นะคะ กดเครื่องหมายฟันเฟือง จากนั้นให้เลือก Output Type เป็น Scene แบบนี้ Output Selection เป็น TikTok ของเราเอง แล้วก็กด จากนั้นก็กดโอเคนะคะ ไปเปิดเกมที่เราจะเล่นได้เลย อย่างเราจะเล่นวันนี้เราจะเล่น Pumpkin Panic เนาะ จากนั้นให้ทุกคนมาที่หน้า TikTok Live Studio นะคะ ให้กดบวกเพิ่มแหล่งที่มาตรงนี้นะ จากนั้นให้เลือกที่คำว่า Capture Card กดเพิ่ม เปลี่ยนตรงนี้เป็นคำว่า OBS Camera ของเราที่เราเลือกใน OBS เมื่อกี้นะคะ อันนี้เราได้เลือกไปแล้วมันจะไม่ขึ้นให้เลือกนะ อ่ะเราเลือกไปแล้วมันก็จะขึ้นแบบนี้มา จากนั้นให้กลับมาที่ OBS ก่อน แล้วก็กด Start นะคะ ถ้าหน้าที่เราเล่นเกมอยู่ ตรงนี้มันก็จะปรากฏหน้าเกมเราเนาะ แต่อันนี้ทำให้ดูมันก็จะเห็นเป็นหน้านี้ หน้าเดียวกันตรงนี้ อ่ะ เราก็ปรับให้มันตรง อย่าลืมเลือกตรงนี้ว่าไม่จับเสียงด้วยนะทุกคน ไม่งั้นเสียงมันจะสะท้อนตีกันไปหมดเลย เราเลือกเสร็จเราก็กดนำไปใช้นะ หลังจากนั้นให้เรากลับไปที่ OBS นะคะ กดไปที่ Setting Stream แล้วก็ไปเอา Key Stream ในเฟซมาใส่ อันนี้ทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วเนาะ Key Stream แล้วก็ Server เนาะ เราใส่เสร็จแล้วเราก็กดโอเคไป แล้วก็กดเริ่มถ่ายทอดสดใน Facebook ได้เลย กลับมาที่ TikTok Live ของเรานะคะ เราก็เลือกเกมที่เราจะเล่น อย่างอันนี้เราเลือก พับจี แล้วเราก็กดเริ่มไลฟ์ได้เลย แค่นี้เราก็จะสามารถสตรีม สอง ช่องทางพร้อมกันได้แล้วนะคะ ส่วนใครไม่เข้าใจตรงไหนสามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะคะ เดี๋ยวจะมาตอบให้นะ คลิปต่อไปจะเอาวิธีอะไรมาบอก อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะคะ ไปแล้ว บ๊ายบายทุกคน